ได้ยินไหมไอซี่ มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ฉันชื่อไอซี่ ประเทศไทยคิดว่าตนหยุดยั้งการแพร่พันธุ์ของกระเทยได้เลยนั่นไหม พวกเขาคิดผิด หาดใหญ่ไปแค่จุดเริ่มต้น ไม่นาน กระเทยเต็มไปทั้งประเทศ ทั้งทวีปไม่เหลืออะไรเลยนอกจากกระเทย เอาละได้เวลาแล้ว ที่ต้องออกไปตามหากระเทยพวกนั้น
Medusa Channel ภูมิใจเสนอ เทยสตอรี่ ให้เสียงภาษาไทยโดยไอซี่ ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่กับรายการเทยสตอรี่ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เรียกได้ว่าสุด Exclusive เลยกับการเปิดรายการเป็นคลิปแรกนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักกับเธอในฐานะผู้จัดการของเน็ตไอดอลนะคะเน็ตไอดอลรุ่นป้าชื่อดังนะคะ แต่ไม่มีใครนะคะที่จะได้รู้จักกับตัวตนของเธอที่เธอเป็นอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้นะคะไอซ์จะพามารู้จักกับเธอตัวเป็นๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณดอกแก้วหรรษา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ดีใจมากเลยที่ได้มา เป็นแขกรับเชิญ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเช่นกัน
แล้วก็อุ้ยไม่ต้องค่ะก็ได้ดอกแก้ว
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ เรา <laughs> รู้สึกขนลุกวูบวาบนิดนึงนะคะได้เป็นเกียรติมาในรายการไอรดานะคะของเพื่อนสาว
<laughs> คือ ตอนที่ไอคิดว่าจะเริ่มทำรายการเนี่ย รู้สึกว่าไอเนี่ยเห็นอะไรในตัวดอกแก้วมาก เรียกว่าเห็นมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รู้จักกันตั้งแต่สมัยหัวโปกแล้วนะ
ใช่สมัยหัวโปกกระโดดไฟ
ใช่ รู้สึกว่าดอกแก้วเนี่ยเป็นคนที่ตลก แล้วก็มีเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆอยู่เสมอนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้จักกับเธอเนี่ยในฐานะของผู้จัดการส่วนตัวนะคะ แล้วจะมีใครไหมที่อยากจะรู้จักกับตัวตนของเธอที่เธอเป็นนะคะ เราจะข้ามในเรื่องของชีวิตในการเป็นเน็ตไอดอลช่วงนั้นที่เธอเป็นขาขึ้นนะคะ ตัดภาพมาเลยค่ะ ตัดภาพมาตอนนี้เลย อยากถามดอกแก้วว่าช่วงชีวิตเนี่ยที่เป็นเน็ตไอดอลขาขึ้นกับชีวิตตอนเนี้ย คือจะให้เรียกว่าขาลงได้ไหม
ได้ให้เรียกว่าแบบนั้นก็ได้ค่ะ
มันต่างกันยังไงมันต่างกันไหม
character คือมันจะแตกต่างกันไประหว่างขาขึ้นขาลงก็คือว่าขาขึ้นนี้คือเราจะมีงานรีวิวหรืองานอย่างอื่นคือเยอะแยะมากแล้วก็จะทำให้สังคมหลากหลายรู้จักเรา ในด้านนั้น เช่นแล้วก็ขาลงก็คือว่ามันก็เป็นบุคลิกของตัวเราเองคือเราสามารถทำอะไรได้ปกติขึ้นถามว่าเรา ขาดรายได้ไหมเราก็ไม่ได้ขาดรายได้นะคะเพราะเราก็ทำอาชีพ นางโชว์อยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วดอกแก้วเนี่ยมาเป็นนางโชว์ได้ยังไงจุดเริ่มที่ว่าอยากจะมาเป็นนางโชว์เนี่ยคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจก็คือไปดูคณะแม่ดำมาค่ะก็มีคาบาเร่เพื่อนๆตอนนั้นเป็นกระเทยไม่สวยผอมก็จริงแต่เป็นกระเทยไม่สวยเลยก็คือไปงานหล่อเทียนปุ๊บเห็นเพื่อนๆแต่งชุด เกาะอกโชว์ Welcome to Thailand เปิดซาว5ภาษาอยู่ที่วัดโคกสมานกุลของแม่ดำ วันนั้นคืออยากแต่งหญิงมากแต่สังขารเราไม่ให้เพราะเราไม่ได้กินยาคุมเทคฮอร์โมนนะคะหลังจากนั้นแม่ดำนั้นก็ขาดคนนั้นก็เลยยัดเราใส่เกาะอกเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ได้เป็นนางโชว์ที่นั่นเราก็ความใฝ่ฝันเราก็อยากโชว์มาเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วครั้งแรกที่โชว์เนี่ยจำได้ไหมว่าโชว์เพลงแนวไหนอะไรยังไง
Welcome to Thailand ค่ะลูกคู่จำได้ตอนนั้น
Welcome to Thailand นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เป็นเพลงที่ว่า
ค่าตัว 150 บาทของแม่ดำ The Plastic Show
150 บาท
ค่ะ
โชว์กี่เพลง
เล่นทั้งลิฟต์เลย7 เพลง
<laughs> 7 เพลง
ค่ะ
7 เพลง150ถือว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กนะก็ถือว่าเป็นเงินที่มากมากแล้วเนาะดอกแก้วเนาะ
ใช่แต่ใช่
แล้วคือเพลง Welcome to Thailand เนี่ยเป็นเพลงเปิดนะ
เพลงฮิตเลยค่ะ
สาวประเภทสองหลายๆคนรู้ดีเนาะ
รู้ดีใช
ว่าเพ่ลงเนี้ยเป็นเพลงเปิดแล้วเราคือต้องใส่ชุดไทยใช่ไหมดอกแก้ว
ใช่ค่ะ
แล้วดอกแก้วใส่ชุดไทยได้ยังไงดอกแก้วบอกว่าดอกแก้วตัวใหญ่แล้วก็ต้องใส่เกาะอก
ไม่ ตอนนั้นยังไม่ใหญ่บึกบักแบบนี้ทีตอนนั้นยังร่างเล็กอยู่ตอนนั้นยังไม่กินยาลดความอ้วน
อ๋อตอนนั้นยังไม่ใช่ยาลดความอ้วน
ใช่ตอนนั้นยังไม่กินยาลดความอ้วนพอหลังจากนั้นก็เพื่อนชวนไปกินยาลดความอ้วนมากินจนหลายคลินิกจนกราบอะค่ะลดไม่อยู่แล้วนะทุกวันนี้
แล้วคือ พอได้เริ่มต้นชีวิตนางโชว์แล้วเนี่ยอยากจะไปทำงานด้านอื่นบ้างไหมหรือว่าใจเนี่ยอยากจะเป็นนางโชว์ตลอด
ไม่ ใจรักก็เลยบอกแม่ดำว่าเออแม่หนูอยากไปโชว์หรรษาคาบาเร่จังเลยเห็นกระเทยถ่ายรูปคนสวยๆเป็น theater อลังการอยู่ที่หาดใหญ่มีที่เดียวหาดใหญ่ตอนนั้นมีบุษบากับหรรษาแต่ว่าเราก็ชอบหรรษาเพราะอลังการแขกเขิกอะไรก็เยอะทำให้เราแบบว่าอยากไปณจุดนั้น
อืม แล้ว
แต่สภาพของเรามันไม่สวย
อ่า
หลังจากนั้นพอเราไปสมัครโชว์ปุ๊บเราก็ได้กลายเป็นได้เล่นตลกเราได้เล่นตลกที่นั่นหลังจากนั้นพอเราเล่น
ว้าย
ใช่
แล้วคือดอกแก้วเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็น
ใช่ตอนแรกเราอยากเป็นเหมยฮัวคืออยากเป็นตัวร้องคืออยู่ในกลางดอกไม้ดงดอกไม้ตอนนั้นคนสวยในหาดใหญ่
นางโชว์
ดาวคาบาเร่หาดใหญ่นี่ก็คือคุณปามี่ค่ะคุณปาล์มคือความใฝ่ฝันกระเทยเด็กทุกคนเข้าไปดูนางโชว์จะต้องอยากจะอยู่ในดงดอกไม้แล้วก็คือคุณปามี่เพลงเหมยฮัว
ก็ถือว่าคุณปาล์มเนี่ยเป็นไอดอลของคุณดอกแก้วในตอน่นั้น
ใช ใช่
อยากจะเป็นให้ได้เหมือนเธอ
ใช่แต่พอเราไปสมัครปุ๊บสรุปเราได้เล่นตลกค่ะ
<laughs>
ตอนนั้นก็คือว่าโอเคเราก็ทำไปพอหลังจากนั้น พอเล่นตลกไปเรื่อยๆจนได้หลายๆปีปุ๊บเราก็กลับพลิกตัวได้มาเป็นตัวรองของงานสายคาบาเร่โชว์แล้วก็ได้ร้องเพลงเปิดด้วยค่ะ
แล้วก็ อ๋อได้ร้องเพลงเปิดด้วยแล้วเราเคยคิดน้อยใจไหมว่าชีวิตเนี่ยใฝ่ฝันที่จะเป็นนางโชว์มาตั้งนานแต่สุดท้ายอ่ะฉันไม่ได้ไปโชว์เหมยฮัวไปโชว์แบบสวยๆหวานๆเหมือนคนอื่นแล้วตัวเองต้องมาต้องโชว์ตลกอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่นะคะเพราะว่าบางทีการที่เราเป็นนางโชว์นี่คือเราต้องเล่นได้หลายรูปแบบเช่นการความสามารถพิเศษของเราคือเล่นตลกได้โชว์สวยได้โชว์จีนได้โชว์ฝรั่งได้คือเราต้องเล่นได้เป็นตัวตัวทุกตัวเลยค่ะ ในการโชว์
แล้วในเรื่องของผลตอบแทนอย่างเงี้ยพวกทิปพวกรายได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รายได้ดีค่ะ
คือเราสามารถที่จะเทียบเคียงได้กับคนที่ร้องสวยๆได้หรือเปล่า
ก็มันอยู่ที่การล่าติปอยู่ที่การปล้น
หลายๆคนเนี่ยนะคะอยากจะให้คุณดอกแก้วเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะถามคุณดอกแก้วว่า พอจะเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมาร่วมงานกับเน็ตไอดอลรุ่นป้าชื่อดังอีกครั้ง
อันนี้ก็อยู่ที่บุพเพสันนิวาสนะคะถามว่าทะเลาะกันไหมไม่ได้ทะเลาะกันก็คุยกันอยู่ปกติ แต่ช่วงนี้ป้าเขาก็มาไม่ได้แกก็ขายของแบบเหมือนกับรถพุ่มพวงแถวบ้านแกแถวจะนะอะไรแบบนี้ค่ะแถวสกอง
รถพุ่มพวงคืออะไรอะดอกแก้ว
ที่ขายขนมหาบเล่ที่เป็นรถซาเล้งอ่ะ
อ๋อ อ๋
ใช่
อ
นานๆแกจะได้มาสักทีก็ได้มาคุยกันไลฟ์สดกันแต่ให้มาบ่อยก็คือแกก็ต้องทำมาหากินแกเนาะ
แล้วดอกแก้วเนี่ยบอกว่าอยากเป็นนางโชว์ใช่ไหมแล้วตอนนี้ดอกแก้วก็ได้เป็นแล้ว แต่ทำไมตอนเรียนจบเนี่ย คนอื่นเขาก็ไปเป็นนางโชว์ก็พัฒนาสถานที่ขึ้นไปเรื่อยๆไปเรียนต่อไปทำนู่นทำนี่ไปหาลำไพ่พิเศษส่วนตัวกันบ้างแต่ทำไมดอกแก้วถึงยังได้อยู่ที่หรรษาทำไมเธอถึงไม่ไปที่แบบว่าอัลคาซ่าทิฟฟานี่อะไรอย่างนี้ที่แบบมันมีความโด่งดังขึ้นไปอีก
ถามว่าเราอยากไปไหมใจเราคืออยากไปมากคือใครๆทุกคนสาวประเภทสองทุกคนอยากไปทั้งนั้นค่ะไม่ว่าภูเก็ตพัทยากรุงเทพคืออยากไต่เต้าไปที่ตรงนั้นแต่ดอกแก้วไม่สามารถไปได้เพราะว่าเราเลี้ยงสุนัขสี่ตัวอยู่ในห้องซึ่งถามว่าเป็นภาระไหมมันก็ไม่ภาระหรอกมันคือหน้าที่ของเราเราเลี้ยงมา ประมาณ10 ปีกว่าแล้วตัวนั้นชื่อริบบิ้นแล้วก็มีอีกสามตัวอีกประมาณ7 ปีบ้าง4 ปีบ้างอีกตัวนึงก็7 ปีเหมือนกัน7 ปีสองตัว เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้คือเราไปไหนไม่ได้คือเราต้อง เลี้ยงหมาสี่ตัวนั้นแล้วก็อีกอย่างคือแม่เราก็ไม่อยากให้ไปด้วยใช่ไหมคะคือไม่อยากห่างไกลแม่อะไรแบบนี้นะคะก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปที่ตรงนั้นใช่
เรียกว่า ยอมสละความใฝ่ฝันของตัวเองที่จะไปใน่จุดที่สูงกว่านี้เพราะสุนัข
ค่ะ ใช ใช่ ใช่
เรียกได้ว่าเป็นคนที่เสียสละจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเธอต้องเลี้ยงสุนัขถึง4ตัวเลยเนาะแล้วก็
แต่ตอนนี้เหลือสองแล้วนะ
เอาตอนนี้เหลือ2แล้วทำไมอยากตุยแล้วดอกแก้ว
ใช้แกะ แก่ตายไปสองตัว
อ๋อถึงแก่อนิจกรรมค่ะ
ใช่
แต่คุณดอกแก้วยังไม่ไปตามใช่ไหมคะ
ตามกาลเวลา อมตะนิรังกา ถึงสังขารจะพัง แต่อมตะฉันยังคงทนเออ
<laughs> ยังไม่ฟังยังสวยอยู่ <laughs> ยังสวยอยู่ อ่ะแล้วอย่างเงี้ยความฝันสูงสุดของดอกแก้วเนี่ยดอกแก้ววาดฝันไว้ยังไงว่าความฝันที่ฉันอยากจะมีอยากจะเป็นไปให้ได้เนี่ยต้องออกมาในลักษณะ
ความฝันของเราก็อยากจะมีบ้านมีรถ มีเงินให้พ่อแม่ใช้อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มันคือณปัจจุบันเศรษฐกิจนี้มันก็คือลำบากหลายๆที่หลายๆ สถานการณ์นะคะ
ใช่
เราก็มีหน้าที่ก็คือดูแลแม่ของเราแค่นั้นก็พอถึงเราอาจจะไปไม่ถึงฝันแต่เราก็สามารถประคับประคองเพื่อให้ชีวิตของเราอยู่รอดไปในทุกๆวันนี้
อืม
ใช่
ก็คือว่าโฟกัสแค่ณปัจจุบันก่อนถูกไหม่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะได้แบบว่ารีบร้อนอะไรที่กับการที่จะมีบ้านมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความสุข
ใช ใช่
happy กับการเป็นนักแสดงโชว์ต่อไปเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดอกแก้วคะ ข่าวลืมเมาส์สนั่นหูมาก คนหาดใหญ่เนี่ยเขาเมาส์กันให้ทั่วเลย
ว่า
อุ้ยฉันไม่รู้จะพูดดีไหมอ่ะ
ก็พูดเลยค่ะดิฉันรับได้
อุ้ยตายแล้ว
ฉันจะ
พูดหวานมาก คนเนี่ยเขาเมากันว่า ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยดอกแก้วชอบไปนั่งอยู่ตรงสถานีรถไฟ
ว้าย
ดอกแก้วไม่รู้หรอ ตรงนั้นน่ะ คนก็ไปหาลำไพ่พิเศษกัน แล้วเธอได้ไปหาลำไพ่พิเศษกับเขาด้วยหรือเปล่า
อ๋อตรงนั้นก็พูดได้ถึงว่าเป็นย่านของสาวสองทั่วเลยที่มาที่นี่คือเป็น signature ของหาดใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะที่ใครๆก็ต้องรู้จักไม่ว่าผู้ชายหรืออะไรก็คือต้องไปแหล่งที่นั่นเลย
เขาไปทำอะไร
ก็คือเป็นสถานที่แบบเช็คอินพูดง่ายๆคือเช็คอิน
ดอกแก้ว
วัยรุ่นจะไปเช็คอินกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สถานีรถไฟมันไม่ใช่สนามบินที่เขาจะไปเช็คอินกันกลางคืนเขาไม่มีรอบบินกลางคืน
มีค่ะจะมี flight บินกลางคืนก็จะมีสาวสองยืนเต็มเลยจะรอเช็คอินกันใช่
<laughs> อ๋อเขาเป็น flight attendant เขาเป็นแอร์โฮสเต่สเหรอ
ใช ใช่ก็จะมีสาวสองมายืนให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยเหมือน
แบบเหมือนให้บริการบนเครื่องบินอะไรแบบนี้เลย
ใช่
แล้วดอกแก้วเนี่ยได้ไปเป็นแอร์ด้วยไหม
เป็นแอร์โฮสเตสด้วยค่ะเช็คเครื่องเช็ค
<laughs>
อุปกรณ์ภายในรถอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ เออ
อุ้ยตายแล้วเลิศจังเลยอ่ะ
เออ แอร์โฮสเตสค่ะ
แขกรับเชิญคลิปนี้ไม่แอ๊บเลยนะคุณผู้ชม
ไม่แอ๊บค่ะเราต้องพูดความจริงนะคะเป็นเรื่องธรรมดาที่สาวประเภทสองต้องพอเริ่มจากอาชีพนางโชว์แล้วไปรับจ็อบแบบกรุบกริบเป็นธรรมดาเพราะเวลาว่างก็เลยค่ะมันไม่เสียหายการเป็นสาวประเภทสอง
เห็นไหมคุณผู้ชมชีวิตนะคะ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะคะ
แต่วันนี้มาแบบชิลๆหน่อยนะคะแบบ
ถ้าเกิดไปเจอ
เรียบหรู เรียบเรียบเรียบง่ายๆไม่ใช่เรียบหรู
ถ้าเกิดไปเจอที่ airport นี่คืออีกแบบนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มาแบบร้านกินร้านนมชิลๆไม่ต้องฝากร้านค่ะเพราะเราไม่ได้อะไร
ฝากร้านไหม ดอกแก้วแล้วก็แบบคือแบบว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเขาเห็นว่าในเฟซของดอกแก้วเนี่ยพักหลังเนี่ย พอไม่มีงานรีวิวอย่างเงี้ย ไม่มีงานสปอนเซอร์เข้า แล้วชอบมาแบบแสดงตัวว่าเป็นคนรักหมาเดี๋ยวช่วยหมานู่นเดี๋ยวช่วยหมาที่นี่ ดอกแก้วทำไปเพราะอะไร สร้างภาพสร้างกระแสเพื่อที่อยากกลับมาดังอีกหรือเปล่า
เปล่าค่ะนี่คือเป็นคนรักหมาโดยตรงแล้วค่ะเป็นคนรักสัตว์โดยตรงแล้วนะคะ
มาสิ
ถ้าหลายๆคนภายนอกเขาจะไม่รู้แต่ว่าคนที่อยู่ในบริเวณเพื่อนๆเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนรักสัตว์ทุกวัน ตั้งแต่ทำอาชีพนางโชว์มานะทุกวันเลยพ่อค้าตับหน้าเซเว่นจะรู้ดีหน้าเซเว่นเขต8คือเราจะต้องซื้อตับเขาทุกครั้งวันละ120 บาท
วันละ120 เลยเหรอ
วันละ120 แล้วก็ตอนเช้านี่คือเราต้องซื้อที่สายกลางวันละ100 บาทคอไก่
เพื่อที่จะไม่ให้หมาเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็ค่าเปล่า20คือทุกวันเราต้องลงทุนชีวิตของเราวันละ240 บาท ทุกวันใช้เวลาชีวิตแบบนี้มาหลายปีมากเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ทำงานโชว์คาบาเร่เลยถ้าไม่เชื่อคือไปถามพ่อค้าขายส้มตำที่เขต8ได้เลย ว่าดอกแก้วผูกเอาตับของเขามากี่ปีแล้วใช่
แล้วสมมติว่าเวลาดอกแก้วเนี่ยโพสต์ขึ้น Facebook อะประกาศเหมือนแบบว่า ขอเชิญให้ช่วยเหลือสุนัขช่วยพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อที่จะรักษาสุนัขจรจัดหรือว่าสุนัขที่ได้รับความเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอกแก้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปช่วยจริงไหม
เอาไปช่วยจริงอ่ะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าบัญชีหมอหมดเลย เข้าบัญชีของคุณหมอหมดทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเฟซของคุณดอกแก้วนะคะ ที่เกี่ยวกับประกาศการช่วยเหลือสุนัขอันนี้คือคุณดอกแก้วได้ทำการโอนเงินไปให้ทาง คลินิกนะคะสัตวแพทย์โดยตรงนะคะและเชื่อได้นะคะว่า เป็นการบริจาคอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะไม่ได้มีจุดประสงค์แอบแฝงนะคะเพราะว่าเธอก็เป็นคนที่รักสุนัขจริงๆค่ะ
ค่ะเพราะเราเป็นคนรักสัตว์ ใช่
แล้วคือตอนนี้ หรรษาเนี่ยก็ถูกปิดไปแล้วนี่ดอกแก้ว
ค่ะ
แล้วดอกแก้วเนี่ยไปโชว์ที่ไหน
ตอนนี้ก็จะรับงานฟรีแลนซ์อยู่ทั่วเลยค่ะเป็นงานฟรีแลนซ์ใช่
อ๋อก็หมายถึงว่า รับงานฟรีแลนซ์แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ สามารถติดต่อได้เลยค่ะเราจะมีทีมงานนักแสดงโชว์
ดอกแก้วฉันยังไม่ทันได้บอกเลยว่าให้เธอฝากร้าน <laughs> เรารีบขายของมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะจ้างนะคะให้คณะโชว์ของคุณดอกแก้วเนี่ยไปโชว์ตามงานอีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานศพแล้วมั้ย <laughs> มีงานอะไรบ้างที่ดอกแก้วรับ
งานศพก็เคยรับนะคะอยู่ที่ตรัง รับทุกงานเลยไม่ว่าจะงานฟรีแลนซ์งานปาร์ตี้สังสรรค์แต่งงแต่งงานคือรับหมดเลย
ทุกงานเนาะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ
ใช่ ไม่เลือกงานไม่ยากจนคือรับเลยราคา rate คือคุยกันได้เลยค่ะ
คุยกันได้นะคะ
นักแสดงเราเต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบชุดอะไรอลังการเมคอัพเนาะ
เต็มรูปแบบชุดคืออลังการตาแตกแน่นอนค่ะ
นะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ในอำเภอหาดใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่า
ไปทุกสถานที่ทุกจังหวัดค่ะ
ไปทุกสถานที่ทุกจังหวัดนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อนะคะคุณดอกแก้วได้ตามรูปดังต่อไปนี้นะคะที่ดิฉันขึ้นไว้ให้แล้ว นี่นะคะก็คือ คุณดอกแก้วของเราในวันนี้นะคะ ในความน่ารักของเธอนะคะยังมีอีกหลายมุมที่ทุกคนยังไม่ได้รู้จักนะคะ ในขณะที่ทุกคนนะคะรู้จักกับเธอเพียงแค่ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวมาโดยตลอดแต่วันนี้เราได้รู้จักที่เธอเป็นเธอแล้วและนี่นะคะก็คือแขกรับเชิญของเรานะคะคุณดอกแก้วหรรษาค่ะ วันนี้ขอขอบคุณดอกแก้วมากเลยนะที่เข้ามารายการนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน เรือนจำนมสดนะคะอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ตรงข้ามโรงแรม BP นะคะอาหารอร่อยบรรยากาศร้านสวยงามเหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปเช็คอินและรับประทานอาหารมากนะคะ สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครติดตามชมได้ในเทยสตอรี่ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าอยากอีแลก็กด subscribe มีท่าประกอบ อย่าลืมนะคะเพราะงูจะครองโลกสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ